ครับผมภารกิจมื้อนี้นะครับ อยู่อำเภอวิเชียรบุรีนะครับ ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ สำหรับลูกแพรมื้อนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ พักจากคืนนี้เดินมื้อเช้าก็เดินทางกลับ
ขอนแก่น
ขอนแก่นอันนี้ส่วนนี้นะครับ แม่ให้ค่าน้ำมันมานะครับ ส่วนหนึ่งแต่ว่า อันนี้ <laughs> กสิเอาไปขึ้นเหล้านะครับ เอาพ่อได้ใส่นะครับเพราะเอาไปเก็บไว้พ่อได้เดินทาง ส่วนหนึ่งก็ซอย ค่าน้ำมันแม่นะครับคือค่าขึ้นให้แม่ไป ให้น้องให้นุ่งนะครับ บริหารนะครับ ถึงจะเป็นส่วนหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ด้วยน้ำใจของลูกแพรวได้พ่อเนี่ยแหละไปนะครับขึ้นไปหาแม่นก
ครับผม
จะข้าวนะครับ พาแม่น้ำว่าวันที่ 26เล่นอยู่ไสนะครับ
ครับ
อ่านไปดิ
อัดเร็วอะไร
ไปล่าเพิ่นน้ำ
ครับผม
แม่ลูกครับ มันบ้าบอก
สะดวกพ่อแม่
ซองอีหยัง
บ่ไปยังบ่สั่งเอาอันนี้เอา10คนมาขึ้นเหล้า
อ่ะ
เอา10คนขึ้นมา
อีหยัง
10คนขึ้นไหน
โอ้ย
เติมแม่เติมน้ำมันกัน
เออสาธุสาธุสาธุลูกสาธุ
ไปแล้ว
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อลูกแพ้บ้านหน้าเวที
โอ้ย
แล้วก็บ้านหลังเวทีอีก
อยากมวน
ก็พาหาวก็หาวันที่
แม่นแม่นบ่หาบ่หาลูก
26เดือน
26เดือนไหนแม่ เดือนไหนแม่
เดือนนี้ละ
ท่านว่า
จ้ะ
แม่ลูกครับ
ปลอดภัยจ้ะ
ครับนั่นแหละ
แม่ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุ
ขึ้นหาย10คนน่ะ
จ้ะ
<laughs>
รุ่นซอยกัน
ครับ
รุ่นซอยกัน
ครับครับสู้ไปแม่
ครับจ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
ปลอดภัย
ครับผม
ครับผม จบเด้อ ไปพี่น้อง เดี๋ยวตำบักหุ่งมาที่นี่ โอ้ย เกือบสะดุดเกือบล้ม
ต้องเป็นเมียฝรั่งวิเชียรบุรี
เสียเมาตำบักหุ่งไปกิน
ระวังปากแตก ปากเอาไว้ทำแตกย่ำหนาวปากไว้ทำแตกย่ำหนาวแล้วก็กินเข่าแล้วค่ะเนาะ ก็เลยสิมาเกหน่อยหาเครื่องก็บอกอีกค่ะ
เอาลูก เอาจะซื้อกับเขาครับผม มันขันมันคลายเครื่องพอจะสิเก็บเอาเก็บเงินขึ้น
ไป
โอ้ ไปลูก ไปได้ลูกโอ้พอกันวันที่26พอเห็ดขนมจีนไปให้กิน บ้านเป็ด พอไม่ได้ร้องซ้ำซอยอันนี้ยังก่อน
วัดไผ่ก็ถึงเครื่องเลยค่ะ
วันที่26 26
พ่อเอาเพลงกันเนี่ยเพลงยังกูเอผม
ใส่มาสิบ่ทีมกันบ่ฮะ
<laughs>
เพลงหยัง
จำใจเป็นไอ้ครับ
จำใจเป็นไอ้ฮะเย้ฮักเย้ฮัก
เออ เออไป
ให้ผมเรียนไทยอย่าง
วันที่26วันที่26
อืม ครับแล้วพี่น้องครับที่พักแล้วครับ
กับที่พักแล้ว
ที่พักกับที่พัก เอาแนวกินใส่รถ รถเฮ้าสิเนี่ย
ลูกเต้าแจ้งให้
ลูกเต้าแต่งให้ โอ้ยเนาะ เออยังช็อต
ตุดยุ่ง เอาไปเบิ้งลูกซีนเนาะ
ไปจอดทางหน้า
ใช่ป่ะ
ไป
แว่นตาเขาอยู่ใส่อะไรมันยากเลย
ไปแล้วพี่น้อง ไว้หัวแล้วครับขับที่พักมืออื่นมุ่งหน้าสู่ขอนแก่น นะครับ
ที่ 26พอกันอยู่เสียงอีสาน
ที่26เจอกันที่
มันเป็ด
บ้านเป็ดนะครับบ้านเป็ดนะครับ
นี่ล่ะคนแต่ว่าหางพวกเขา
เขาท่านนี่เขาไปเขาจะช่วงเตยมั้ง
จังว่า
นี่ครับ คือข้างคนกับว่ามีแมทไหม
อุ้ยแมทบ่ให้เขาบ่
ก็ต้องซื้อว่าต้องเป็นกฎเด้
นี่ครับยังสีเขาพวกเน็ตกาแฟเขา
โอ้เนี่ย นี่เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายก่อนเดี๋ยวย่างเมื่อลูกชิ้นนี่เลยตัว
เดี๋ยว มัน ที่ค่อนข้างคนนี้ผู้นี้แม่นเมื่อไหร่เดี๋ยว
ก้นยังยางอยู่เนาะ
แต่ว่า
4 ทุ่มสิขอหาทุ่มคนยังยางอยู่
คันจังสีเขาอินดี้หมดเนี่ย จังสีก็ได้ โอ้เพิ่นว่าเกิดมื้อนี้มื้อแรกเด้อาจารย์
มือแรกว่ะ
แม่นคนหัวก็มาคนไกลร้านค้านะ
อ๋อคนหลายๆ
แล้วมันอันนี้เขาบ่ได้เลยเด้
โอ้
โอ้ยฟ้าวไปไสน้อ
สิ่งแต่นอ อีฟ้าว่าใช่ซะนอ นี่ก็แล้วครับลูกแพรอุไรพรนะครับ แลนไปซื้อลูกชิ้นนี่แล้วครับให้ผมนั่งเฝ้ารถนะครับ ผมนั่งเฝ้ารถที่นี่แหละผมแลนไปซื้อข้าวเดียวกันนะแล้วก็มาแล้ว มันก็สิไว้ แหมหอมปลาหมึกย่างเลย
ปิดไว้นะ มันนั่นบ่แม่นมันเหม็นเดะแต่ว่ามันแบบผมอยากกินมันร้อนมันร้อนออกแล้วมัน
อ๋อมัดมัดมัดนะจ๊ะ โอ้เอามัดมัด
แตก คืองานบุญบ่วางไว้พื้นก็ได้ โอ้คืองานบุญเนาะกินข้าวเหนียวเนาะมากลับมาบ้านร้อนๆเนาะบัดนี้เนาะ
อืมคนเดียว
เอ้ยมัน หอมตั้งแต่ตำส้มหมูเด้อนะเขาดึงมา
อืม
กินกับย่างปลาหมึก
โอ้มื้อนี้มันมื้อแรกเนาะ
มื้อแรกก็ยังบ่ทัน้เลยบ่ทันมี
โอ
ศิลปิน
ก็เลยมีแต่เสียงอีสาน
นะ
คนก็สิรอเพราะว่าแม่ประกาศได้ว่าสอดแจ้งบ่เนาะ
นะ เอาอยู่เราเก็บไปเรื่อยๆก็สิได้ตื้มกันอยู่แล้ว
ครับ อ๋อ
พูดละพ้อกันบัดนี้โอ้ยเนี่ยเด็กน้อยส่ำนี้มันเบิ่งอยู่แล้วอั่น
อ้วนไฟ เวที
โอ้ยแต่กี้บ่เป็นจั่งซี้เลยจ้ะ รถบ่มีหม้องจอดเลยสมัย
แม่นบ่
แม่นหลายครับ
แน่นตึบ
แม่นครับว่าเสียงอีสานว่าซั่นเวทีกลางเนาะเสียงอีสาน แต่ว่าบ้านเนี่ยมันก็ยังเสื่อมไปหน่อยวลตสมัยแต่กี้วลตกระต่ายขาวนะครับ
ครับ
ลิเกดังเดะสมัยแต่กี้
อืม
สมศักดิ์สวนศรีจั่งซี้นะ
ครับ
วลตเข้าประจำครับกระต่ายขาววลตกับกระต่ายขาวเข้าประจำสมัยแต่กี้อยู่เป็นงานพระนเรศวร อันงานงิ้วครับ เอออิหยังล่ะ
ไปหยังล่ะ
โอ้ย
ล่มบ่
ล่มตัวนั้น
อ๋อผู้เฒ่าล่มเมาเหล้าบ่
เมาโอ้
อ๋อมา โอ้งานวิเชียรบุรีงานประจำปีบ่เนี่ย
งานงิ้ว
งานงิ้ว
งานบวงสรวง สมเด็จ
นี่เด้อผมเลยเมาเลยนี่
ตอนนี้ที่ผมไปซื้อปลาหมึกมาจากขอนแก่นเนี่ย
ครับ
ตีรถมาจากขอนแก่นเลยมื้อนั้น
มาขายอ่ะ
แม่ขายอยู่นี่ขอนแก่นเขาหมดเลย2 ทุ่มหมดเลยคน บ่มีคนย่าง
ไป ตีรถมาจากไอ้
ขอนแก่น
งานไหม
ตีรถมาจากกันเลย
โอ้ ได้
ป้ายกลับทางนะ ป้ายอั่นป้ายโฆษณานะ
อืม ครับ
ถ้าเราไปทางพู้นมันสิบ่กลับทางเดะมันสิ
ตอนเราเข้ามา
แม่นแม่น
อ๋อแม่นแม่นตอนเราเข้ามาเราอ่านได้เต็มๆเลย
แม่นแม่น
แสดงว่าเราเข้าผิด สังเกตอยู่ตัวนี้ ลืมมั้ง พอที่คือเออหัวพอทิศ
นะ
บ่แม่นพอเสี่ยงบ่
บ่พอติด
ไอ้แห้งนี่มอไซค์
แฮงก็สิเลี้ยวตัวแนวนี้ เนี่ยเส้นนี้ล่ะถูกแล้ว
นี่
คือกันนี่ก็ได้
อันนี้ก็ถือแล้วเนาะคือเนาะ
แม่นเขาอ่านมาแต่พู้นเดะ
นี่ครับทางออกพอแล้ว
โอ้แนวกินหลาย
แนวกินหลายครับไฟงามงามครับงาน
แต่ว่าได้แล้ว
ครับ
ลอยมาแต่พู้นแล้ว
ครับ
ลอยเข้าแม่ยายนกมาแล้ว
ครับไปกินที่ห้องครับวันนี้
ปลาหมึกกับตำส้มอาจารย์แลมลุงแล้ว
ฮอดแล้วโรงแรมครับนี่แหละครับ
ตี มันแลมลุง
โรงแรม ฮอดหม้องพักเนี่ยโกเบียดอยู่ว่ะ
โกเบียดอยู่เขานอนแล้ว
โอ้ขายหมดตะเวนเนาะ
มองได้แล้วเฮา
ห้อง103นี่ล่ะ
ข้างกันเห็นบ่
แม่นครับ
ไปห้องเขาก็บ่มีตัวนี้ เขาคือบ่ได้นอนห้องเทิงวะ
อ้าวฮอดแล้วทีนี้ เข้าห้องกัน ฮอดหม้องพักแล้วพี่น้อง เดี๋ยวค่อยว่ากันทีนี้ จะได้กินข้าวกินน้ำ